การกัน ด้วยหน้าบอล เห็นนะขึ้นอะไรอยู่ฮะ ลามานั่นเองฮะ เดี๋ยววันนี้เราจะแบบ จะมาสอนทำลามะใส่แว่นนะ เห็นเขาบอกกันนะ ไปไปไป นะ โอ้โห ตอนแรกเตรียมไข่ลามะครับ ตอนแรกเตรียมไข่ลามะมา ไข่ลามะ ถ้าได้ยินเสียงอะไรก็ต้องขออภัยกันด้วยนะ ไข่ลามะแล้วก็พรมสี สีดำเป็นสีเทาวะ เออลองสีดำด้วย สีสีเทาด้วย สีดำก่อนแล้วก็ เดี๋ยวเอาบล็อกนี้มาด้วยเอามันเอามาปั๊มลูก อืม เออ ปล่อยลามะ ลามะก็ปล่อยออกมาสิลูก เก็บไว้ หรือว่ากลับสู่เหมือนเดิมดีไหมเนี่ย ออกแบบก็แบบไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยดูดู ไอ้เหี้ยพอรอเนี่ย ดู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  แป๊บนึงเดี๋ยวกลับสู่เหมือนเดิมแป๊บ มาต่อครับผม ไปครับผมไหนว่า กูขอ ลามะขอตัวนั้นละกัน ขึ้นเลย จับมันเหมือนเดิมครับ อย่ามองสิลูก โอเคพอได้แล้วก็กดมันแบบนี้เลยแล้วก็ ใส่เลยอีเหี้ยใส่แว่นแล้วเหรอมันใส่แว่นเลย มันต้องสีเทาเปล่าวะ สีเทาหรือเปล่าไม่รู้นะก็ เห็นก็บอกกันมาอย่างนั้นนะ เปลี่ยนสี เฮ้ยอันนี้หรือเปล่าวะ เออนี่ไงเรามาใส่ใส่แว่นนะ นี่นี่นี่ นี่ครับผมโอ้โหจัดเต็มเลย เรามาใส่แว่นนะโอ้โหเท่เปล่า ไอ้เหี้ยเดี๋ยวปล่อยน้ำลายใส่กูทำไงเนี่ย นะ เดี๋ยวแคปสั้นไว้ดิ โอ้โหไม่รู้นะว่าเขาขึ้น เออผสมพันธุ์แป๊บ อุ๊ยชูแวบ โอ้โหน้ำตา เอาเลยโอ้โหมาดูลูกลามากันนะเจาะไปอู้นี่นะลูกลามาเหมือนแม่มันนะ ไปพอใหญ่ขึ้นก็หน้าตาเหมือนแม่มันแล้วนะ เห็นไหม ใหญ่ขึ้นหน้าตาเอ้ย สมันกับแม่มัน เดินมาสิลูก นะครับผมก็ชอบมากๆก็อย่าลืม กดแชร์กดไลค์และกด subscribe กันด้วยนะครับ รับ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  ถ้าชอบคลิปนี้ก็ หวังด้วยนะครับ หวังกับท่านผู้ชมเลยนะถ้าที่จะทำให้ช่องเรา ไม่ดังอะล้อเล่นนะ ละมั้งอะไปละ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 ผม คลิปนี้ก็กล่าวกับคำว่าใส่แว่นหน่อยลูก เดี๋ยวไอ้เหี้ยนี่นี่นี่ ดูดูนะดูเจ็บละ ทำได้ไงอ่ะทำได้ไง เจ็บแล้วต้องมือเร็วฮะ เนี่ยลองดูครับ โอ้โห เดี๋ยวนี้มีแต่คนขอกูเป็นเพื่อนเลยนะ แล้วก็เดี๋ยวจะบอกด้วยนะว่าเฟซชื่ออะไรทุกคนก็เข้ามาขอกันได้เลยนะ ตอนไหนก็จะจบคลิปสักทีแล้วนี่ คลิปน่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะทำอะไรบ้าง อี พี สองก็ต้องขอจบไปแล้วนะครับ